ดีนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เมย์ก็จะพาเพื่อนๆนะคะเลาะไปชมบรรยากาศนะคะ <laughs> เลาะไปชมวัดต่างๆกันนะคะ วันนี้ค่ะ ก็เป็นวันหยุดนะคะ เมย์ก็เลาะมาเรื่อยๆนะคะ นี่มาหลายวัดนะคะ มาหลายวัดเลยนะคะก็ตัดคลิปเป็น ช่วงๆนะคะ ทีละวัดละวัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้ก็บรรยากาศแบบว่าฝนไม่ตกนะคะครึ้มนะคะ เมย์ก็เลยเลาะมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะเลาะมาเรื่อยๆนะคะ ก็บรรยากาศมันไม่ร้อนเนาะก็เหมาะกับการที่เราจะเลาะ ไปชมวัดชมธรรมชาติกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ วันนี้เป็นวัดที่3แล้วนะคะ เป็นวัดที่3แล้วนะคะ ที่เมย์เลาะมานะคะ ของเช้าวันนี้นะคะก็ เป็นเช้าของ วันหยุดนะคะ <laughs> ก็เมย์ก็ทำคลิปเก็บๆไว้นะคะเพื่อนๆค่ะ วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าคนหยุดงานกันถนนมันก็จะแบบว่างนะคะ ไม่รถไม่เยอะนะคะ ก็เหมาะกับการที่เราจะปั่นเลาะมาหาทำคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อากาศก็ดีด้วยนะคะ ถือว่าแบบไม่ร้อนอะไม่มีแดด แต่ก็กลัวฝนนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะเลาะมา ฝนตกแล้วก็หลบอยู่ที่วัดนี่แหละเนาะ <laughs> วันนี้น่าจะเป็นวัดสแกเมย์ชอบเคยมาแล้วชอบมณฑปนะคะเพราะวัดแถวนี้นะคะ เป็นวัดเก่าแก่โบราณทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุทั้งนั้นเลย ที่เขาอนุรักษ์ไว้นะคะ พอเสร็จจากวันนี้เมย์ก็คงกลับบ้านนะคะ มาหลายวัดแล้วแต่เช้าเลยนะคะ <laughs> ก็เลาะมาแต่เช้าเลย มาดูว่าวันนี้ท่าน้ำ ทำไปถึงไหนแล้วนะคะวัดสะแก อ๋อเมื่อก่อนโด่งดังตอนที่เมย์มา ย้ายมาอยู่ที่ปทุมใหม่ ๆ ก็จะมีเขาขุดได้ แม่ตะเคียนนะคะนำมาขึ้นที่ท่าน้ำที่นี่ดังมาก ผู้คนแบบ แห่แหนกันมานะคะ ก็มาขอโชคขอลาภแม่นางตะเคียนนะคะเพื่อนค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็วัดสะแกนะคะ ก็จะแวะเข้าไปเลย ก็เป็นช่วงโค้งพอดีเลยนะคะเมย์ก็ต้อง ดูรถก่อน <laughs> ว้าว ป้ายนะคะ ทางเข้าวัดสแกนะคะ เพื่อนๆค่ะ สามโคกนะคะตำบลสามโคกอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะคะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปชมกันนะคะ วัดแถวนี้ก็จะจัดทำสวนหย่อมกันนะคะแถวสวนหย่อมที่จัดได้สวยก็มี2ที่นะคะมีวัดสะแกกับไม่ใช่นะคะทานโทษ วัดอะไรนะเดี๋ยว เมย์ลืมชื่อ <laughs> เมื่อกี้นี้นะคะวัดสามโคกนะคะกับวัดสุราษฎร์นะคะหรือว่าวัดดอนนะคะ ก็ทำได้สวยงามมากๆเลย เพื่อนๆค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยว เราชมแถวด้านหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าด้านในนะคะ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นวิหารนะคะเพื่อนๆค่ะ วิหารสวยมากมากเลยนะคะแต่ช่วงนี้แบบอากาศมันครึ้มนะเพื่อนๆนะ มันก็จะดูแบบหม่นๆหมองๆนะคะเพื่อนๆค่ะแต่จริงๆโอ้โฮเวลากระทบแดดนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เมย์ชอบมากเลยวิหารนะคะ วัด วัดสะแกนะคะวัดสะแก วิหาร ก็ศาลาก็ยังคงเดิมนะคะเป็นอนุรักษ์เป็นกระเบื้องดินเผานะคะเป็นศาลาพักของสงฆ์2ชั้นนะคะด้านนู้นนะคะศาลาเรือนไทยสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวัดแถวนี้ก็จะเป็นวัดปิดนะคะไม่ได้ว่าเป็นพุทธกิจเหมือนวัด <laughs> วัดดังๆหลายวัดนะคะแต่ก็เป็นวัดใหญ่วัด โบราณนะคะสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะดูบริเวณนะคะดูโบสถ์นะคะเจดีย์นะคะสังเกตดูจากเจดีย์สังเกตดูจากโบสถ์นะคะ ก็จะแบบงดงาม <laughs> น้องหมาน้องหมา น้องหมาจู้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 ลูกจู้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  ก็ทุกที่นะคะโบสถ์นี้รู้สึกว่าจะทำข้างในนะคะ จะตกแต่งภายในใหม่นะคะแต่ว่าด้านนอกก็ยังคงสภาพเป็นของเก่านะคะเป็นของเก่าโบราณอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะดูจากเจดีย์นะคะเจดีย์ ที่ชนชาวมอญก็ โบสถ์น่าจะปิดนะคะน่าจะกำลังทำอยู่นะคะเห็นมีประติมากรรมหน้าฝาผนังหน้าโบสถ์นะคะก็สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ เก่ามากๆนะคะดูนะคะ <laughs> ดูจากเจดีย์นะคะ ก็ยังอยู่ใน การใช้งานได้อยู่แต่ว่าเมย์ไม่เคยได้เข้าไปเลยนะคะเพราะส่วนใหญ่ก็จะปิดล็อกนะคะเพื่อนๆค่ะจะเปิดเฉพาะช่วงเวลามีงานนะคะนี่นะคะรู้สึกว่าเพิ่งจะทำตกแต่งภายในโบสถ์กับหน้าโบสถ์ใหม่นะคะ ก็ โบสถ์ปิดอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าวัดแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะ ได้งบประมาณมาทำการบูรณะซ่อมแซมกันอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะเนาะแต่ละที่เนาะเพราะว่าเป็นวัดเก่าวัดแก่วัดโบราณทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็จะมาเยอะมากๆ <laughs> มาเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปเดี๋ยวเราจะลองไปดู รอบๆบริเวณนะคะแล้วก็ ไปด้านชายน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ชายน้ำนะคะ วัดนี้ที่ เมย์ชอบก็คือวิหารนะคะวิหารมณฑปด้านหน้าทำไมลูกทำไมอาจารย์มาเข้ากล้อง <laughs> มาเข้ากล้องมาลูกมาเข้ากล้องเข้ากล้อง มาเข้ากล้องกัน ก็เดี๋ยวลองปั่นไปชายน้ำดูนะคะเพื่อนๆค่ะ ปั่นเลาะไปชายแม่น้ำ หมาเยอะจริงๆนะคะ <laughs> มาเยอะมากๆตามวัดนะคะต้องทำใจว้าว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 ไปลูกไปไป ไปด้วยกันไป ไปชายน้ำด้วยกันไปลูกไป ก็เดี๋ยวลองเลาะไปดูตลิ่งชายแม่น้ำนะคะเจ้าพระยานะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศสดชื่นริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแต่ไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังนะคะ ว้าว ศาลา กุฏินะคะกุฏิทรงไทยสวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะนี่สวนหย่อมด้านในก็จัดได้ร่มรื่นสวยงามเหมือนกันนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็จะวนนะคะปั่นวน สวนหย่อมสวนหย่อม สวนหย่อมค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าย <laughs> มาแย้วมาแย้วมาแย้ว มาแย้วลูกน้องมากันเต็มเลยค่ะ ร่มรื่นนะ สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะโอ้ยน้ำพุมีน้ำพุด้วย มีน้ำพุด้วยนะคะ นะคะ ก็บริเวณวัดนะคะเพื่อนๆค่ะก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่น ต่อไปต่อไปต่อไปต่อ ไม่รู้เสร็จหรือยังนะคะท่าน้ำนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะเงียบสงบนะคะวัดสแกนะคะเพื่อนๆค่ะก็มีโรงเรียนด้วยนะคะ ก็กำลังบูรณะซ่อมแซมทำอยู่ว้าวตลิ่งยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จนะคะ ก็ยังทำอยู่ยังทำอยู่นะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ไม่รู้ว่าเข้าไปจะลงไปดูได้หรือเปล่านะคะ ยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็ บรรยากาศนะคะริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟากนู้นไม่ทราบเป็นวัดอะไรนะคะ ก็ยังทำตลิ่งชายแม่น้ำยังไม่เสร็จนะคะ วัดสะแกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ศาลาพายแก้วอนุสรณ์เมื่อก่อนนี้เนี่ยตอนที่เอาแม่ตะเคียนขึ้นมาน่ะโอ้โฮ ผู้คน ไม่รู้มาจากไหนกันนะคะเพื่อนๆค่ะแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ไป ไม่มีอะไรนะคะตรงนี้ก็ ยังไม่เสร็จนะคะยังไม่เสร็จ ก็เมย์ก็มาพามาชมความเก่าความขลังนะคะ ของโบสถ์นะคะ วัดสะแกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จัดสวนหย่อมบริเวณวัดแถวนี้ก็ทำความสะอาดบริเวณวัดกันได้แบบว่า สะอาดสะอ้านเนาะก็ ยังไม่เป็นวัดเปิดสำหรับการท่องเที่ยวนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ก็ประชาชนแถวย่านแถวนี้ก็ สามารถแบบมาเที่ยวชมนะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ต้นกำปูนะคะร่มรื่นสวยงามมากๆเลยเพื่อนๆค่ะ ก็ เมย์ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ กำรับชมคลิปนะคะ <laughs> อันพามาเลาะนะคะ ชมวัดบรรยากาศนะคะร่มรื่นภายในวัดนะคะ ก็ วัดเก่าวัดแก่นะคะ ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ ว้าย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  ตั้งรถไม่อยู่ <laughs> วัดเก่านะคะ เป็นวัดเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยานะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ร่มรื่นนะคะร่มรื่นร่มรื่นนะคะเข้าวัดแล้วก็สุขกายสบายใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะพามาชมวัดเก่าวัดโบราณนะคะ อีกวัดหนึ่งก็ชื่อว่าวัดสะแกนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดเมย์ด้วยนะคะแอดเมย์กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much, my friend, for you support my May channel all the time and for you watching clip video my May channel. Thank you. Bye bye.